เอาแบบตรงๆเลยนะครับ
มันจะร้อน
ไม่ต้องอวย
ได้
อร่อยบอกอร่อยแดกไม่ได้ก็บอกแดกไม่ได้ฮะ
ใช่
รสชาติดีเหมือนที่ร้านเลย
เฮ้ย
ไม่เค็มไปไม่จืด
แล้วไก่
อ๋อไก่เสีย
เฮ้ย
อ๋อสรุปไก่บูด
นี่
หน้าตา
มีเนื้อ
หน้าตาสวยนะ
ไม่อร่อยด้วย
อะไรด้วยอันน่ะ
เหรอ
เฮ้ยได้
จะได้ กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใช่แล้ว2 ช้อนไก่นะคะนี่เลย ลงไป สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วันเจี๊ยบเข้าครัวนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าอร่อยถูกใจคนในบ้านแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นเมนูสำหรับโต๊ะจีนแล้วก็เมนูตามร้านอาหารเมนูกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้คือได้ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะนั่นก็คือเมนู ไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
เม็ดมะม่วงอะไรครับเม็ดมะม่วงอกร่อง
เม็ดมะม่วงหิมพานต์สิคุณ
อ๋อ นึกว่าเม็ดมะม่วงเขียวเสวย
โอ้โหถ้าเกิดเป็นเม็ดมะม่วงหิมะไอ้ไหมถ้าเกิดเป็นเม็ดมะม่วงเขียวเสวยหรือว่าเม็ดมะม่วงอกล่องเนี่ยมันจะใหญ่มากเลยนะ
<laughs> กินไม่ได้
แล้วมันจะไม่ได้กินแบบนี้นะ
เออทำไมเราไม่กินไส้ในเม็ดมะม่วงเหมือนที่เรากิน
มันต้องเอาไปตากแห้งสิเพราะว่ากรรมวิธีของเม็ดมะม่วงกับตัวเม็ดมะม่วง
กินได้ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะแต่ว่าคิดว่าน่าจะกินได้แหละ
<laughs>
เม็ดทุเรียนกินได้ไหม
กินได้นะ
เม็ดทุเรียน
เหมือนเคยเห็นนะ
มัน
เหมื
ผัดเม็ดทุเรียนได้ไหม
เออ
อนเคยเห็นเขา
โอ้ไม่ได้นะออนโลหนึ่ง200ฝ่าฝ่าจะได้
ไม่ไหว
กระทะหนึ่งไม่ไหวแน่นอน
ใช่ โอเคค่ะมาดูวัตถุดิบของเรากันเลยดีกว่าค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะนี่เลยพี่เจี๊ยบจะใช้เป็นสันในไก่นะคะหรือว่าจะใช้เป็นอกไก่ก็ได้นะคะลำดับถัดมานะคะก็จะเป็นน้ำตาลทรายน้ำมันงาซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะอันนี้เป็นผงปรุงรสผงนัวนะคะหรือว่าผงชูรสนะคะแล้วก็น้ำมันหอยนะคะ แป้งทอดกรอบมะม่วงหิมพานต์พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะแล้วก็กระเทียมพริกไทยส่วนของผักนะคะก็จะมีพริกหอมพริกหวาน3สีนะคะแล้วก็หอมหัวใหญ่ต้นหอมนะคะแล้วก็จะมีน้ำมันสำหรับทอดไก่ของเรานะคะ มาค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลามาเตรียมวัตถุดิบของเรากันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะหั่นพริกหวานรอนะคะ อันนี้ก็คือหั่นตามความชอบของเรานะคะทุกคน แล้วเราก็น็อกน้ำแข็งไว้ ว่า ด้วยอากาศบ้านเรา นะคะ มันช่างร้อนอะไรเช่นนี้
ชอบกินพริกหวานไหมคะ
พริกหวานอร่อยนะ
ใช่
แต่แพง
ถูกต้องนะคะ แล้วก็หั่น เตรียมวัตถุดิบทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าตอนผัดเราจะได้ทีเดียวเลยนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้พี่เจี๊ยบหั่นสี่นะคะทุกคนนี่นะคะ แล้วก็พักไว้ ถ้าเกิดใครไม่ชอบกินหอมใหญ่ก็จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะทุกคน พักไว้ นี่นะคะแล้วก็แบ่ง แล้วก็ต้นหอมนะคะ หั่นเป็นท่อนใหญ่ๆนะคะทุกคน หั่นตามความชอบของเราเลยเราอยากกินชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ แล้วก็พักไว้เหมือนเดิมนะคะ มีอยู่ไม่นอนนะคะ อยู่เดี๋ยวนี้เลี้ยงยากชิ งอแง ประมาณดื้อ นี่นะคะ เสร็จแล้ว พริกนะคะ พริกแห้งใหญ่นะคะไม่ใช่แล้วก็หั่นเป็นท่อนบางท่อนนะคะ พริกนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แล้วก็พักไว้นะคะทุกคน โอ้ นี่เสร็จแล้วตามด้วย
กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะบุบ แล้วก็สับหยาบสับเป็นหยาบๆนะคะ สันในไก่ สันในไก่นี่พี่แจ๊บจะหั่นเป็นท่อน เอ้ย เป็นลูกเต๋านะทุกคน
อืมนั่นแหละรอซ่อมรถพ่อไงยังไม่เสร็จ
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่ชิ้น เพราะว่าเดี๋ยว
อย่างจะได้เข้าไปเอาของ
พอเอาไปทอดแล้ว เดี๋ยวมันจะหดอีกนะ
ที่วันกำลังถ่าย Hwanjeab
มาค่ะ เราหั่นผักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนผสมนะคะ ของเครื่องปรุงนะคะ
โอเค
ลำดับถัดมานะคะเราก็จะใช้เป็นน้ำมันหอยนะคะ
เดี๋ยวไม่ใช่งานก่อนพี่ เดี๋ยว โทรบอกเดี๋ยวเคลียร์ให้
2-3 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ทุกคน ใส่ให้หมด ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เอ้ย <laughs> ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ อันนี้มันมีความเค็มอยู่แล้วเนาะ ใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาล ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คน โคเลโคเลนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะเติมน้ำเปล่าไป 1 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะทุกคน น้ำเปล่า นี่
7 วันเนี่ย
แล้วก็คนให้เข้ากัน
7 วัน บอกให้อยู่เลยเลย
ตามด้วย ผงนัวของเรานะคะ รสดีนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชา ใส่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ
ส่งไลน์
ใส่ลงไป
เมื่อไหร่
นี่เราก็พักทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดถั่ว แล้วเฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปทอดมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ แล้วก็พวกพริกพวกไก่กันนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะ ทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไป นี่เราก็ใส่ลงไปนะคะทุกคน น้ำมันมันยังไม่ทันร้อนดีหรอกนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าใส่ลงไปตอนร้อนแล้วมันจะ ไหม้ นี่แล้วก็ทอดให้มันออกสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้มันแบบน้ำตาลเยอะ เราก็ตักขึ้นเลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ
ถ้านอนให้ยาฆ่าเชื้อยุงกลับบ้านก็ได้เย็นก็ขับรถกลับ
แป้งทอดกรอบนะคะ นี่เลย เราพี่เจี๊ยบผสมไว้แล้วบางส่วนนะคะ เราก็เอาตัวไก่นะคะ ใส่ลงไป เห็นไหมทุกคน ไก่ลงไปคลุกนะคะ แล้วก็คลุกไปเลย แล้วเราก็เอาไปทอด นี่นะคะ ใส่ลงไป อันนี้พี่เจี๊ยบใช้ไฟอ่อนอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะทอดไก่เป็นเวลา2รอบนะคะ พอสุกเดี๋ยวรอบแรกเราจะเอามาพักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ให้มันเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลงไปทอดรอบที่2นะทุกคน สุกพอประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักมาพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงไปทอดรอบที่2นะทุกคน
อันนี้คือทอดรอบแรก
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการทอดรอบแรกนะทุกคน
เราจะทอดไก่2รอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราจะทอดเป็นเวลา2รอบนะคะ เพื่อเพิ่มความกรอบให้กับตัวไก่นะคะ
แต่ก่อนจะทอดไก่เสร็จเม็ดมะม่วงน่าจะหมดแล้วครับ
ใช่ เพราะว่ามีคนกินนะ
รบกวนหั่นไก่ให้หน่อยค่ะ เอาอีกเหรอ ไก่หั่นไว้ไหน หั่นเตา อันนี้นะ โอ้ใหญ่หน่อย หรือว่าอันนี้ใหญ่ไปคะใหญ่ไปอ๋อได้ค่ะ ทั้งหมดนี่เลยเหรอ เยอะนะ ก็เผื่อน้องชายไง อ๋ออะไรนะหิ้วไปฝากคนป่วยที่โรงพยาบาลด้วยเหรอ ผมมาเปิดร้านค้าอะไรนี่ ใช่ค่ะคลุกแล้วก็เอามาโรยในกระทะหน่อยค่ะ นะคะ แป้งน้อยไปหน่อยไม่น้อย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดพริกนะคะ แล้วก็เราจะผัดเลยนะคะ มา
มา
อันนี้น้ำมันยังไม่ร้อนนะทุกคน เพราะเรารีไฟไว้ นี่ ไม่ต้องให้มันร้อนมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาความเผ็ดจาก ตัวน้ำมันที่เราทอดพริกนี่แหละ ด้วยนะคะ
อ๋อใช้น้ำมันทอดพริกก็คือใช้เลย
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อจะเอาความเผ็ด
ถูกต้อง แล้วก็ตักขึ้นค่ะ ผักไว้
โอ้ เฮ้ยหอมเลยอ่ะ
เอาไหม แล้วเดี๋ยวเราตักน้ำมันออกนิดนึง
น้ำมันเยอะเกินไป
ใช่แล้ว
โอ้หอมเลยอ่ะมีกลิ่นพริก
หอมไหม เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ
กระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อน
ใช่
โอ้โห โอ้โหกลิ่นพริกขึ้นเลย นี่กระเทียมเริ่มเปลี่ยนสี
พอเริ่มเป็นสีเราก็ใส่ผักไปเลยนะคะทุกคน
เพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมไหม้
ใช่แล้ว
เอา
โอ้เราผัดสองรอบผัด แล้วที่เราลงน้ำซอสเอง ปรุงไว้แล้วค่ะ
ผัดให้ผักสลดนะคะ มา
ผักสลัดต้องเอ็ดมันหน่อย
นี่
ต้องเอ็ดผักหน่อยแล้วก็เร่งไฟนิดนึง
พอผักสลดนะคะเราก็จะ ใส่น้ำซอสลงไปนะคะทุกคนน้ำซอสที่เราปรุงไว้นะคะ2 ช้อน 3 ช้อน 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยไก่นะคะนี่เลย หนึ่งกระทะ พริกที่เราโรยไว้ ตามด้วยเม็ดมะม่วงค่ะใส่ลงไปเลย นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมรสกันเล็กน้อยนะคะทุกคน นี่ดับแก๊สเลยนะคะทุกคน อุ้ยแต่ดูสีสันน่ากินมากเลยอ่ะจริงๆเลยอ่ะ
เหนียวไหมครับเหนียวไหม
เหนียวนะเพราะว่าไม่มีน้ำเลยอ่ะทุกคน
เราไม่ชิมหรอครับ
นี่ไงเราจะชิมตรงที่เป็นตัวไก่เนี่ย
แล้วเดี๋ยวต้องติดไฟใหม่
ใช่ค่ะ <laughs> แต่รสชาติก็ได้นะ
<laughs>
แต่เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะเติมหวานไปนิดนึงนะคะทุกคน
ขอถามครับแล้วดับไฟไหม
เพราะว่า ตอนเราชิมอ่ะถ้าเกิดเราไม่ดับไฟเรากลัวมันไหม้ไง นี่ ก็อีก1 ช้อนโต๊ะนะคะ
อันนี้คือซอสที่เราปรุงไว้เหรอ
ใช่ค่ะ ตามด้วยนี่เลย
อะไรครับ
ต้นหอมค่ะ
ตามด้วยนี่เลยเดี๋ยวคนก็ไปหาซื้อนี่เลยที่ไหนกัน
ได้
นี่เร่งไฟให้หอมเลย ผักทุกอย่างสุกแล้ว
ก็
โอ้ผักสลดแล้วสีเปลี่ยนแล้ว
จัดเสิร์ฟค่ะ
หอมอ่ะกลิ่นชัดแจ๋ว
เน้น
นี่มันต้อง ไม่ไหม้หน่อยไม่กินกระทะ
นี่ไง เรียบร้อย
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ไป
ไปค่ะเรามีแขกอันเกียรติมีศักดิ์ นะคะไปเดี๋ยวไปให้น้องๆชิมกันค่ะ ไป วิอันนี้น้องกินได้เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ครัว Hwanjeab
ใช่แล้วค่ะ ไปค่ะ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 
พ่อไปไหนวะ
ไปค่ะพ่อเหมือนจะอาบน้ำแล้ว
พ่ออยู่หน้าบ้าน พ่อเข้าห้องอ่ะ
พ่อเข้าห้อง ไม่เป็นไร EP นี้เดี๋ยวให้น้อง
เดี๋ยวไปให้พ่อเข้าห้องให้พ่อชิม
กินก่อนได้เหรอ
ได้
เฮ้ย
ได้ฮะ
ได้
บ้านอ่ะพ่อไม่ใช่พระ คุณกินก่อนไม่ได้ได้ไง
โอ้ทำเยอะมากเลยนะ
ยังมีอีกจานหนึ่ง
นี่จานหนึ่ง
เราผัดแบบ คือเวลาเราไปสั่งกินมันแพงอ่ะ
อลังการงานสร้าง ใช่
นี่ไก่
ไก่
ไก่กินได้เพราะว่าเป็นสันในไม่ได้เป็นน่อง
สันใน ไก่ไม่ได้เป็นพวกเครื่องในหรือว่าเป็นอะไร
ต้องเอาให้ครบนะ
ได้จ้าเม็ดมะม่วงพริกด้วยไหมถ้าไม่ยังไม่ครบเอาไม่
เดี๋ยวทางนู้น ไม่เอาไม่เอาพริกโอเค
ร้อนนะ
เอา
เผ็ด
ร้อนนะ
อ่ะ
เป่าด้วยนะ
นี่ไก่ทั้งพริกหยวกทั้งทุกอย่างแล้วก็เม็ดมะม่วง
พริกหวาน
เอาแบบตรงๆเลยนะครับ
ไม่ต้องอวย
จะร้อน ได้
อร่อยบอกอร่อยแดกไม่ได้ก็บอกแดกไม่ได้นะฮะ
ได้
เฮ้ย
เคี้ยวก่อนนะเหรอ
ร้อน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 เพราะมันร้อน
ร้อน
รสชาติกลางๆหรือว่า ลง
จืดไป
รสชาติดีเหมือนที่ร้านเลย
เฮ้ย
ไม่เค็มไปไม่จืด
อ๋อ
กินกับข้าวอร่อย
กับข้าวกำลังดี
กินกับข้าวอร่อย
กับแกล้มก็ได้
ได้เนี่ยอร่อยเลยเนี่ย
อร่อยไหม
นี่อร่อยเลย
ใช่ไหม
นี่มันไม่จืดด้วย
ไม่จืด
นี่รสชาติดี
มีรสอะไรบ้างมีรสอะไรบ้าง
เดี๋ยว อย่าทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ
ไม่ใช่
มันเกาทำหน้า
ไม่ใช่คันคัน
ใช่เหรอวะ
เพราะปกติโอเป็นคนที่แบบ
เค็มๆ
เค็มๆนิดๆเปรี้ยวๆถ้าเป็นเฮ้ย
เปรี้ยวๆนิดหน่อยใช่ไหม เปรี้ยวๆอะไรไม่รู้
น่าจะเป็นพริกหวานเปล่า ออกรสเปรี้ยวไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่พวกซอสเหรอ
อ๋อใช่ซอสมี
ไม่นะ
นั่นแหละมันจะมีเปรี้ยวๆนิดนึงพี่
เปรี้ยวไหม
อ๋อนิดนึงเปรี้ยวไป
เปรี้ยวไก่อะไร
เปรี้ยวไก่
อ๋อไก่เสีย
เฮ้ย
อ๋อสรุปไก่บูด
ไก่
อีกแล้ว
เค็มๆเนี่ยรสชาตินี่แหละอยู่กินที่ร้าน
ร้อนร้อน
หวานไป
ก็รสชาตินี้ <laughs>
อืม
กินที่ร้านก็รสชาตินี้แหละอร่อยนะ
ใช่ไหม
ซอสเคลือบดีเลย
ทำขายได้อีกแล้วนี่
เคลือบไก่เคลือบเม็ดอะไรเนี่ย
แต่
เฮ้ยแม่ม่วงหิวพาน
เฮ้ยอ้อ
รสชาติเหมือนที่ร้านเลย
<laughs> ใช่ใช่
ร้านใช่ไหม
เหมือนเลยค่ะ
เฮ้ยเราไปเปิดร้านได้ไงแล้ว
แต่ว่าที่ร้านปกติมันจะใส่ไอ้อะไรวะ
อ๋อเราลืมคุณ
พุทราจีน
เราลืมใส่อะไรรู้ป่ะ
อ๋อพุทราจีน
คุณทำไมคุณไม่ทักเลยเราลืมใส่น้ำมันงา
แล้วกูจะรู้กับมึงไหม
อ๋อมันจะได้หอมขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่นี่ก็เหมือนแล้วนะ
เหมือนไหมไม่เป็นไร
เหมือนที่อร่อย
พุทราจีนอีกเพราะว่าพี่เจี๊ยบไม่กินก็เลยไม่ได้ใส่
ใช่
อ๋อพี่เจี๊ยบแพ้พุทราจีน
บางที่เอ้า
พุทราจีนกับแปะ
เอาเหรอ
ใช่
ก๊วย
แพ้เหรอ
ใช่จ้า
อ๋อแพ้แปะกล้วยด้วยเหรอ
ถูกต้องคือกินไม่ได้เลยพอกินมาตื่นเช้ามาตาปูด
อ๋อ
อร่อย
อืม
เมนูนี้เป็นเมนูที่พ่อชอบมากที่ลงมาให้พ่อกิน
ใช่ไหมอู้ ไปหาพ่อกัน
พ่อนี่ลิ้นแยกออกเลยร้านไหนอร่อยไม่อร่อย
เฮ้ย
คนจีนเนี่ย
เฮ้ย
จริงพ่อจะชอบร้านไอ้ตรงเนี้ยอุ้มดาวอ่ะ
อาหารคนจีน
เออ
อ๋อโคอุ้มดาวที่เราเคยไปกินกัน
จัดจัด
ใช่เพราะว่าอันนั้นพ่อบอกหอมกระทะ
อ๋อ เฮ้ย
กระทะเอ้ย
อ่าใช่ผัดแบบจีน
ทีหลังงั้นเราก็ต้องผัดกระทะอย่างเดียวให้พ่อไหม
มันจะมีเทคนิค
กระทะร้อนๆเอาหน้าไปหอมมันจมูกไม่ไหม้หมดเหรอวะ
การผัด
คุณพ่อคะ
เห็นไหมบอกแล้ว
อุ้ยพ่อบอกว่าอย่าพูดอย่างนี้นะ
ไป เครียด
คุณพ่อคะ
รีบอาบน้ำทำไมไอ้รีบกินข้าวทำไมของอร่อยอร่อย
พ่อบอกมันเลยแล้วมันเลยเวลาแล้วคุณพ่อคะ
เมื่อกี้เนี้ยมีคนเขาคอมเพลนมาว่าคุณนี่สามารถแยกเลยว่าร้านไหนเป็นร้านไหนสำหรับเมนูนี้
ใช่ ถูกต้องเป็นเมนูที่พ่อชอบอ่ะ
แต่
มะม่วงหิมพานต์ผัดไก่
วัน อ่าไก่ผัดเออนั่นเหมือนกันแหละไก่ผัดเม็ดมะม่วง
เหมือนกันแค่สลับกันเฉยๆ
อ่า
ทำไม
ลองชิมดิว่าผ่านไหมครับ
พอลองชิม รสชาติผ่านไหม
เฮ้ยแต่กลิ่นมันก็โอ้โหสุดยอดแล้วว่ะ
มีน้องบอกว่าพ่อต้องแบบเขาเรียกอะไรนะต้องได้กินคั่วกระทะ
ยองยองเหลาอ่ะเนี่ย
คือกินรู้เลยเดี๋ยว
ย่องยองเรา
อย่างนี้มันต้องยองยองเหลาเปล่าวะ
อืม
ลองชิมลองชิม เนี่ยเผื่อหนูจะไปเปิดร้านอาหารได้เลยอ่ะเนี่ยหนูเก็บรายละเอียดไว้
น่าจะกลิ่นมันได้นะ โอ้
กินได้ไหม
กินเหมือนแหละเหมือนร้านอาหารทั่วไป
รสชาติ อันนี้หนูลืมใส่
เฮ้ยได้
น้ำมันงา
เดี๋ยว
พริกอ่ะ
เออมันต้องกินเผ็ดนิดนึง
กินเผ็ด
มันต้องครบสูตร
เฮ้ย
หน้าตาหน้าตาสวยนะ
เมนูนี้ ไม่อร่อยด้วย
อร่อยด้วยอันน่ะ
เหรอ
เฮ้ยใช้ได้
จะได้สนใจรับประทานหนึ่งจานไหมคะ
กินข้าวแล้ววางไว้บนโต๊ะ
กินข้าว
ก็กินข้าวเดี๋ยววางบนโต๊ะ
แล้วเหลือเฮ้ยแต่อร่อย
อร่อยอร่อย
จริง
ผ่านเลยเหรอ
ผ่านเปิดร้านได้เลย
รสชาติคือใช้ได้อ่ะจานนี้
อืม
นะ
คือ รสชาติไม่จัด
ใช่อันนี้เป็นรสชาติแบบกลางๆไม่จัดมากไม่เผ็ด
ใช่ นี่อร่อยจริงจานนี้อร่อยจริงยอมรับ
อู้
อร่อยเหม
อุ้ยื
อนกับที่พ่อกินเยาวราชที่ของเหลือจากเถ้าแก่
เฮ้ย <laughs> กองเรือ
จริง อร่อย
ของเหลือ
อ้าวซื้อกินไม่เคยได้อ่ะ
อ๋
เออมันแพง
เนี่ย
อแล้ว
มึงก็เข้าใจจานแพงนะ
มันแพงมันแพง
เราก็นึกว่า อันนี้เป็นของเรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าแล้วเถ้าแก่สั่งมาไง
หน้าตาเป็นไงหน้าตาเหมือนกันเลย
หน้าตาพอได้ไหม
ได้
คล้าย
พอได้
เนี่ยพริกสามสี
ๆอ่าถูกต้อง
แล้วก็
แล้วก็ไก่หั่นเป็นต้มต้ม
อ่า ทอด
เม็ดมะม่วงพริก
เม็ดมะม่วง ให้รสชาติใช้ได้เลยเจี๊ยบผ่านเมนูจดไว้เลย
โอเค
ได้ค่ะพ่อเดี๋ยว
จำไม่ได้ดิว่าใส่อะไรไปบ้าง
กูละเครียด
รอบหน้าทำไม่ได้แล้วอ่ะ
ไปค่ะไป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 
มาแบบยายลีอีกแล้ว
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ใช่แล้วไปค่ะ
เฮ้ยผ่านป่ะ
ผ่านคุณไป
เมนูนี้ทำขายได้
ไปได้อีกแล้ว
เดี๋ยวเราผัดเพิ่มมีอีก
<laughs> เราเล่นครับ
ข้าวพี่เจี๊ยบไม่เผ็ดเลย
ไม่มีอะไรอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย กินกับข้าวด้วยเมื่อกี้พ่อชิมแล้วพ่อบอกอร่อยมาก
ใช่
พ่อบอกว่าเมนูนี้ให้จดไว้เลย
อะไรนะ
เมนูนี้ให้จดไว้เลย
เมนูนี้ให้จดไว้
อ๋อ
เปิดร้านได้ แต่บังเอิญว่า
จำสูตรได้ป่ะ
จำได้
เหมือนแม่อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยแต่อร่อยเมนูนี้อร่อย
กินผักด้วยสิ
อย่าไปแซวแม่
เดี๋ยวครูตี
ไม่เอาไม่กินผักไม่เอา
กินผักเลย
โอ้ไม่กินผัก
เออตัวต้องส่งคีโอ
เป็นไง
บอกเลยนะ
ว่า
ร้านไหนที่ว่าเด็ดๆนะ
อ่าฮะ
เมนูเนี้ย
อ่าฮะ
คุณไปกินร้านนั้นได้เลย
เฮ้ยนี่พี่เจี๊ยบทำอร่อยพี่เจี๊ยบทำอร่อยจริง
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยอร่อย
อร่อยไหม
ไม่ได้อวยนะอร่อย
พี่เจี๊ยบทำถึงเครื่องอ่ะ
อร่อยอร่อยมาก
ครบรสเลยอ่ะ
วันนั้นไปกินที่
ที่ไหน
ร้าน กุ๊กขี้เมา
อ๋อไม่มีนะไม่มีดูนี่
เราไม่ได้สั่ง
ก็ได้ไงไม่มีไง
<laughs>
มันไม่มีไงเราก็พูดถึงเฉยๆไง
เออมันไม่มีอ่า
แต่ร้านเขาก็คือใช้ได้อยู่นะ
โอ้ร้านเขาอร่อย
ใช้ได้ดิวันนั้นนะเข้าไปอ่ะพี่อุรานเมา
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
เด็กเสิร์ฟกระทืบในร้าน
เฮ้ย
เป็นแซวเด็กเสิร์ฟ
อันนี้ใส่เหล้าจีนไหม
ไม่ได้ใส่จ้ะ
อ๋อไม่ใส่เหล้าจีน
ไม่ได้ใส่เหล้า
เพราะเรา
จริงๆแล้วตามสูตรต้องใส่เหล้า
ของ
มันจะมีเหล้าจีนมั้งให้กลิ่นหอมมั้ง
จีน
ใช่ให้มันมีกลิ่นแล้วก็น้ำมันงา
ใช่ลืมไม่ควรลืม
ลืมน้ำมันงา
กินไปเถอะแต่ถึงอร่อยเฉย
<laughs> ลืมอร่อยแล้วแต่อร่อยแล้วเหมือนละ
ไปครับ
เป๊ะสูตรเป๊ะเลย
ใช้ได้สูตรพี่เจี๊ยบถึงจะลืมใส่นู่นใส่นี้ใส่นั่นแต่ก็โอเคอร่อยดี
ใช่ไหม
อร่อยเพราะมันมีเม็ดมะม่วง
เพราะว่า
ผักน้อยไปหน่อยนะ
อ๋อผักน้อยไปหน่อย
ร้านอื่นมีแต่ผักไม่มีหมูไม่มีไก่ไม่มีถั่วไม่มีไก่ไม่มีเม็ดมะม่วงเลยมีแต่ผัก
อ่าฮะร้านนี้
ร้านนี้มีแต่ไก่
เนื้อไก่เน้น
ผักก็น้อยเม็ดมะม่วงสั่งเยอะอีก
ๆ
มันกำไรที่ไหนมาเนี่ยขายขนาดนี้
เฮ้ย อันนี้เราทำให้คนในบ้านชิมก่อนไง แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะทำเป็นแบบจัดเสิร์ฟเป็นจานนะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งว่า
เปิดนะเปิดครัว อาทิตย์ละโต๊ะไหมสำหรับ FC เผื่อคนอยากจะมาชิมฝีมือหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย เอาไหม
อาทิตย์หนึ่งทำแค่โต๊ะเดียว
ใช่โต๊ะเดียว คือจองแบบอันนี้มากเลยอ่ะ
เราจะมีเมนูให้คุณเลือกเลย200เมนู300เมนูแต่อาทิตย์หนึ่งเราทำแค่โต๊ะเดียว
ใช่คือคุณเลือกมาเลย
แล้วก็มารับประทานข้าวด้วยกัน
เพราะว่า ใช่ค่ะ
เออว่ะดีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ใครอยาก
ใครอยากให้ทำก็คอมเมนต์มา
ถูกต้องนะคะ
คุณอยากกินเมนูไหนของหวานเจี๊ยบให้สมมุติว่าถ้าเราเปิดอ่ะ
ก็คือคุณแจ้ง
ให้คุณระบุมาเลยให้คุณจองแล้วคุณก็เขียนมาเลยคุณอยากกินเมนูนี้
ใช่เดี๋ยวเราจะทำให้คุณทาน นะคะ
ดีเปิดโอเค
หรือว่าถ้าคิดเมนูไม่ออกเดี๋ยวเราก็จะช่วยคุณคิดได้
ได้
ไปค่ะสำหรับเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของพี่เจี๊ยบนะคะก็ถือว่ารสชาติโอเคนะคะไปลองทำกินกันดูนะคะสำหรับ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูมานำเสนออีกเรื่อยๆนะคะสำหรับ EP นี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ EP หน้ามาดูว่าเราจะทำเมนูอะไรให้คุณต่อนะคะบ๊ายบาย